เมื่อคืนสนุกมากค่ะ เมื่อคืนคนเยอะนะคะ คนก็เยอะ สวัสดีคุณสายฝน เมื่อคืนเราก็ซื้อพัดลมสองตัวไปร่วมกับทางงานอ่ะ ให้เขาไปจับของขวัญกัน สวัสดีคุณอำไพสวัสดีคุณสายฝนค่ะ น้องใหม่โซเชียลมันแรงบดาสองคมค่ะ เกลียดเกลียดไปเถอะค่ะ หนูไม่สนใจหรอกพี่ เรื่องเติ้ลดีกว่าไอ้เติ้ลมันก็คิดจะแกล้งเขาแหละ แต่โดนเขาแกล้งกลับ มันก็ต้องมีนะคะ เหนือฟ้าก็ยังมีฟ้า ได้กินทุเรียนทอดไหมคะ ก็กินค่ะ เมื่อคืนสนุก เมื่อคืนขำมาก <laughs> ขำไอ้เติ้ลโดนแกล้ง ใครโดนแม่ใหม่ด่ารับรอง สั่น จุดจุดจุดไอ้จงจุดจุดจุดนี้หน้าสั่น <laughs> เออรักแม่เหมือนเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นแม่ยืนขำอยู่ไอ้ยิวนี่มันเป็นเด็กแบบว่า เขาเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากนะคะ น้องยิวเนี่ยเอาจริงๆ น่ารักอะ ชอบ วันนี้เล่นเรื่องอะไรเหรอคะ คิดอยู่ค่ะ เมื่อคืนหาจริง จริงปะคะ เออ เมื่อคืนหาเขามาค่ะ เมื่อวานในนี่ อ่า น้องยูเก่ง พี่ทิพย์เอามาสักหนึ่งใบ พี่พนมหนึ่งใบดิ เอาเร็วเร็วก็คือเมื่อวานเนี้ยลิเกมหยุดหลายคนค่ะ เวียมอสไปโรงเรียน คุณบีไปงานเก่า ฝันใจไปงานเขาเอง ลิเกหยุดไปสี่คน เราก็เลยหามาหามาสักคู่หนึ่งมาเมื่อคืนนี้มันไม่มีโกง เพราะว่าต้องเอาเจ้าโยนไปเป็นม้า ก็เลยหามาแทนโยนค่ะ หาให้เขาเล่นโยน เคยซ่าไม่เอาค่ะ ยังไม่เล่นค่ะ แถวนี้น่าจะเล่นไปแล้วด้วย สนุกค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณวันเพ็ญก็เลยหาเขามานะคะ อืม แอมก็เป็นคนเสียงดังอยู่แล้วนะคะ เสือพญาเสือพญาเพิ่งจะเล่นไปเมื่อ เมื่ออาทิตย์ก่อนนี้เอง เมื่อก่อนหน้านี้สี่ห้างาน ดอกแก้ว จริง ๆ แล้วอ่ะ เจ้าภาพอ่ะ แม่แม่นึกอ่ะเขาขอไอ้นี่ด้วยนะ ขอดอกแก้วด้วยนะ แต่เขาไม่ได้โทรกลับมาอีก ก็เลยวันนี้เล่นเรื่องอะไรก็ได้ เลือดต่างสีประจำไหมคะ เขาไม่ประจำอะค่ะ ขาดเขาก็มาแค่นั้นเอง อืม ยายให้หนึ่งแดงขอบคุณค่ะเนี่ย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 เอายังยายเนี่ยเป็นตัวอย่างสั่งสั่งกันอยู่นั่นแหละ แต่ไม่ให้ตรงสั่งอยู่นั่นแหละ อยากดูผูกมุ้งเออ จริงๆอะดอกแก้วเนี่ยเขาก็ให้เล่นนะคะ ไม่แน่อาจจะเป็นดอกแก้วก็ได้ ถึงงานแล้วจ้า หิวด้วยจ้า ไม่มีอะไรกินด้วยจ้า ดอกฟ้ากาฝาก เดี๋ยวปรึกษากันอีกทีก่อนค่ะ พอทาลิปแล้วเหมือนคนน้ำลายจะไหลเลย รอลุ้นในไลฟ์ดีกว่า ใช่ใช่ วันนี้เก้าร้อยสี่สิบหกคน